10. มูลายะวิสุทธินวกะ ว่าด้วยความหมดจดจากอาบัติเดิม9กรณี ภิกษุทั้งหลาย ก็ในกรณีนี้ภิกษุต้องอาบัติสังฆาทิเศษหลายตัว มีจำนวนนับได้บ้างมีจำนวนนับไม่ได้บ้าง ละ กำหนดได้บ้างกระจายไปบ้าง ภิกษุนั้นขอสโมทานปริวาสเพื่ออาบัติเหล่านั้นกับสงฆ์ สงฆ์ให้สโมทานปริวาสเพื่ออาบัติเหล่านั้นแก่ภิกษุนั้น เมื่อภิกษุนั้นกำลังอยู่ปริวาสต้องอาบัติสังฆาทิเศษหลายตัวในระหว่างมีจำนวนนับได้ ไม่ได้ปิดไว้ ละ มีจำนวนนับได้ปิดไว้ ละ มีจำนวนนับได้ปิดไว้บ้างไม่ได้ปิดไว้บ้าง จึงขอการชักเข้าหาอาบัติเดิมเพื่ออาบัติในระหว่างกับสงฆ์ สงฆ์ชักภิกษุนั้นเข้าหาอาบัติเดิมเพื่ออาบัติในระหว่างด้วยกรรมที่ชอบธรรมไม่กำเริบควรแก่ฐานะ ให้สโมทานปริวาสโดยชอบธรรม ให้มานัตโดยชอบธรรม อัพภานโดยชอบธรรม ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุนั้นหมดจดแล้วจากอาบัติเหล่านั้น ภิกษุทั้งหลาย อนึ่งในกรณีนี้ ภิกษุต้องอาบัติสังฆาทิเศษหลายตัวมีจำนวนนับได้บ้างมีจำนวนนับไม่ได้บ้าง ละ กำหนดได้บ้างกระจายไปบ้าง ภิกษุนั้นขอสโมทานปริวาสเพื่ออาบัติเหล่านั้นกับสงฆ์ สงฆ์ให้สโมทานปริวาสเพื่ออาบัติเหล่านั้นแก่ภิกษุนั้น เมื่อภิกษุนั้นกำลังอยู่ปริวาสต้องอาบัติสังฆาทิเศษหลายตัวในระหว่างมีจำนวนนับไม่ได้ ไม่ได้ปิดไว้ ละ มีจำนวนนับไม่ได้ปิดไว้ ละ มีจำนวนนับไม่ได้ปิดไว้บ้างไม่ได้ปิดไว้บ้าง จึงขอการชักเข้าหาอาบัติเดิมเพื่ออาบัติในระหว่างกับสงฆ์ สงฆ์ชักภิกษุนั้นเข้าหาอาบัติเดิมเพื่ออาบัติในระหว่างด้วยกรรมที่ชอบธรรมไม่กำเริบควรแก่ฐานะ ให้สโมทานปริวาสโดยชอบธรรม ให้มานัตโดยชอบธรรม อัพภานโดยชอบธรรม ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุนั้นหมดจดแล้วจากอาบัติเหล่านั้น ภิกษุทั้งหลาย อันหนึ่งในกรณีนี้ ภิกษุต้องอาบัติสังฆาทิเศษหลายตัว มีจำนวนนับได้บ้าง มีจำนวนนับไม่ได้บ้าง มีชื่ออย่างเดียวกันบ้าง ละ กำหนดได้บ้างกระจายไปบ้าง ภิกษุนั้นขอสโมทานปริวาสเพื่ออาบัติเหล่านั้นกับสงฆ์ สงฆ์ให้สโมทานปริวาสเพื่ออาบัติเหล่านั้นแก่ภิกษุนั้น เมื่อภิกษุนั้นกำลังอยู่ปริวาสต้องอาบัติสังฆาทิเศษหลายตัวในระหว่างมีจำนวนนับได้บ้าง มีจำนวนนับไม่ได้บ้าง ไม่ได้ปิดไว้ ละ มีจำนวนนับได้บ้างมีจำนวนนับไม่ได้บ้างปิดไว้ ละ มีจำนวนนับได้บ้างมีจำนวนนับไม่ได้บ้างปิดไว้บ้างไม่ได้ปิดไว้บ้าง จึงขอการชักเข้าหาอาบัติเดิมเพื่ออาบัติในระหว่างกับสงฆ์ สงฆ์ชักภิกษุนั้นเข้าหาอาบัติเดิมเพื่ออาบัติในระหว่างด้วยกรรมที่ชอบธรรมไม่กำเริบควรแก่ฐานะ ให้สโมทานปริวาสโดยชอบธรรม ให้มานัตโดยชอบธรรม อัพภานโดยชอบธรรม ภิกษุทั้งหลายภิกษุนั้นหมดจดแล้วจากอาบัติเหล่านั้น มูลายะวิสุทธินวกะจบ11 ตติยนวกะ ว่าด้วยความหมดจดจากอาบัติโดยขั้นตอนที่3รวม9กรณี ภิกษุทั้งหลาย ก็ในกรณีนี้ ภิกษุต้องอาบัติสังฆาทิเศษหลายตัวมีจำนวนนับได้บ้างมีจำนวนนับไม่ได้บ้าง ละ กำหนดได้บ้างกระจายไปบ้าง ภิกษุนั้นขอสโมทานปริวาสเพื่ออาบัติเหล่านั้นกับสงฆ์ สงฆ์ให้สโมทานปริวาสเพื่ออาบัติเหล่านั้นแก่ภิกษุนั้น เมื่อภิกษุนั้นกำลังอยู่ปริวาสต้องอาบัติสังฆาทิเศษหลายตัวในระหว่างมีจำนวนนับได้ไม่ได้ปิดไว้ จึงขอการชักเข้าหาอาบัติเดิมเพื่ออาบัติในระหว่างกับสงฆ์ สงฆ์ชักภิกษุนั้นเข้าหาอาบัติเดิมเพื่ออาบัติในระหว่างด้วยกรรมอันไม่ชอบธรรม กำเริบไม่ควรแก่ฐานะ ให้สโมทานปริวาสโดยไม่ชอบธรรม ภิกษุนั้นสำคัญว่า เรากำลังอยู่ปริวาสต้องอาบัติสังฆาทิเศษหลายตัวในระหว่างมีจำนวนนับได้ไม่ได้ปิดไว้ ภิกษุนั้นตั้งอยู่ในภูมินั้น ระลึกอาบัติในระหว่างบรรดาอาบัติตัวก่อนได้ ระลึกอาบัติในระหว่างบรรดาอาบัติตัวหลังได้ ภิกษุนั้นคิดอย่างนี้ว่า เราต้องอาบัติสังฆาทิเศษหลายตัวมีจำนวนนับได้บ้าง มีจำนวนนับไม่ได้บ้าง ละ กำหนดได้บ้างกระจายไปบ้าง เรานั้นขอสโมทานปริวาสเพื่ออาบัติเหล่านั้นกับสงฆ์ สงฆ์ได้ให้สโมทานปริวาสเพื่ออาบัติเหล่านั้นแก่เรานั้น เรานั้นกำลังอยู่ปริวาสต้องอาบัติสังฆาทิเศษหลายตัวในระหว่าง มีจำนวนนับได้ไม่ได้ปิดไว้ จึงขอการชักเข้าหาอาบัติเดิมเพื่ออาบัติในระหว่างกับสงฆ์ สงฆ์ชักเรานั้นเข้าหาอาบัติเดิมเพื่ออาบัติในระหว่างด้วยกรรมอันไม่ชอบธรรม กำเริบไม่ควรแก่ฐานะ ได้ให้สโมทานปริวาสโดยไม่ชอบธรรม เรานั้นสำคัญว่า เราอยู่ปริวาสต้องอาบัติสังฆาทิเศษหลายตัวในระหว่างมีจำนวนนับได้ไม่ได้ปิดไว้ เรานั้นตั้งอยู่ในภูมินั้น ระลึกอาบัติในระหว่างบรรดาอาบัติตัวก่อนได้ ระลึกอาบัติในระหว่างบรรดาอาบัติตัวหลังได้ ไฉนหนอ เราพึงขอการชักเข้าหาอาบัติเดิมเพื่ออาบัติในระหว่างบรรดาอาบัติตัวก่อน และเพื่ออาบัติในระหว่างบรรดาอาบัติตัวหลัง ด้วยกรรมที่ชอบธรรม ไม่กำเริบ ควรแก่ฐานะ พึงขอปริวาสโดยชอบธรรม พึงขอมานัตโดยชอบธรรม พึงขออัพภานโดยชอบธรรมกับสงฆ์ ภิกษุนั้น จึงขอการชักเข้าหาอาบัติเดิมเพื่ออาบัติในระหว่างบรรดาอาบัติตัวก่อน และเพื่ออาบัติในระหว่างบรรดาอาบัติตัวหลัง ด้วยกรรมที่ชอบธรรม ไม่กำเริบควรแก่ฐานะ ขอสโมทานปริวาสโดยชอบธรรม ขอมานัตโดยชอบธรรม ขออัพภานโดยชอบธรรมกับสงฆ์ สงฆ์ชักเธอเข้าหาอาบัติเดิมเพื่ออาบัติในระหว่าง บรรดาอาบัติตัวก่อน และเพื่ออาบัติในระหว่างบรรดาอาบัติตัวหลัง ด้วยกรรมที่ชอบธรรมไม่กำเริบควรแก่ฐานะ ให้สโมทานปริวาสโดยชอบธรรม ให้มานัตโดยชอบธรรม อัพภานโดยชอบธรรม ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุนั้นหมดจดแล้วจากอาบัติเหล่านั้น ภิกษุทั้งหลาย อนึ่งในกรณีนี้ ภิกษุต้องอาบัติสังฆาทิเศษหลายตัวมีจำนวนนับได้บ้าง มีจำนวนนับไม่ได้บ้าง ละ กำหนดได้บ้างกระจายไปบ้าง ภิกษุนั้นขอสโมทานปริวาสเพื่ออาบัติเหล่านั้นกับสงฆ์ สงฆ์ให้สโมทานปริวาสเพื่ออาบัติเหล่านั้นแก่ภิกษุนั้น เมื่อภิกษุนั้นกำลังอยู่ปริวาสต้องอาบัติสังฆาทิเศษหลายตัวในระหว่างมีจำนวนนับได้ปิดไว้ ภิกษุนั้นขอ